ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ มาพ้อกับแนวทางลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 คลิปนี้อาจจะไม่ยาวเด้อจ้าเด้อจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้าเนาะแอดมินนำแนวทางเลขรัฐบาลลาวมาฝากกับ FC ทางช่องเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินกับฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งครีมและสบู่นะคะ ครีม ชุดละ 350 บาทแล้วก็สบู่ แพ็คละ 185 บาทนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจโทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะ เมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยเด้อจ้าเด้อ ไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผล ของงวดที่ผ่านมากันก่อนเนาะจ้าเนาะ เป็นคลิปที่ 3 ที่แอดมินได้นำมาลงให้เด้อท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยก่อนหน้านั้นแอดมินลงไป2คลิปเนาะจ้าเนาะ จะเป็นลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมาวันที่ 23 นั่นก็หลุดเด้อจ้าเด้อหลุด แต่กระเฉียดเนาะจ้าเนาะท่านผู้ชม เบิ่งแล้วก็พิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อเฉียดแต้มหนึ่งเนาะจ้าเนาะเลขออก0เลขออก40เนาะจ้าเนาะเลขในตารางมี3003เนาะจ้าเนาะ แอดมินก็ขอบคุณสำหรับแนวทางเด้อจ้าเด้อถึงเลขจะหลุด คุณพ่อก็ยังส่งแนวทางมาให้ทางช่องคือเก่านะจ้าเนาะแอดมินขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่แบ่งปันข้อมูลมาให้กับ หนูน้อยและ FC ทางช่องนะคะขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับงวดนี้เนาะจ้ะเนาะลาวพัฒนาวันนี้ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อเลขในตารางเนาะจ้ะเนาะเลขในตาราง 1406789235 นั่นท่านผู้ชมบ่ต้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อเป็นเลขสูตรที่คุณพ่อเพิ่นได้เฮ็ดมาท่านผู้ชมบ่ต้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อคุณพ่อจะได้ขีดขาออกนะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นเลขชุดเด้อจ้ะเด้อ5131 51นี่คือมี51อีกท่านผู้ชมคุณพ่อเขียนซ้ำไปหรือเปล่า51 5131แล้วก็041เป็นตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะ041เป็นตัวเน้นแล้วก็54 34 44ถัดมาข้างล่างเนาะจ้ะเนาะก็จะมี532 50 30 50อีกคุณพ่อเขียนซ้ำเนาะจ้ะเนาะท่านเขียนซ้ำมาตัดออกก็ได้เนาะจ้ะเนาะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อจ้ะเด้อแอดมินก็ขอบคุณสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลลาวของคุณพ่อไทยนาจรวยเนาะจ้ะเนาะทางอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่นำมาแบ่งปันเนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมรับชมไปเป็นแนวทางเด้อจ้ะเด้อถ้าตรงใจท่านก็จัดเนาะจ้ะเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เด้อจ้ะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ